สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Blender วันนี้ผมจะมาทำติวเกี่ยวกับการทำให้ตัววัตถุมันลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับ ทำลักษณะคล้ายๆตัววัตถุให้มันมีความเสมือนจริงลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับ ด้วยตัวฟิสิกส์ใน Blender นะครับ ซึ่งก็คือตัวฟิสิกส์ softbody นะครับ เราไปชมกันครับว่ามีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับ ในการทำให้ตัววัตถุมันลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับ ไปชมกันเลยครับ ในขั้นตอนแรกผมก็เปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ทำการลบกล้องกับตัวหลอดไฟนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ จากนั้นผมจะแอดตัว มังกี้นะครับเข้ามา แล้วก็ย้ายไปด้านข้างเล็กน้อย ทำการ add mesh ที่เป็น plane นะครับ แล้วก็ย้ายออกมาด้านข้างด้วยเช่นกันครับ ทีนี้เราก็ทำการกดแท็บนะครับเข้าไปในไอตัวแผ่นนี้นะครับ จากนั้นเลือก สอง จุดนะครับ ทำการ S scale ในแนวแกน x นะครับ แล้วก็ ศูนย์ ครับ แล้วก็กด enter จากนั้นก็ไปที่ mesh นะครับ ตรง clean up นี่นะครับ เลือก merge นะครับ merge by distance นะครับ เพียงเท่านี้ตัวจุด สอง จุดมันก็รวมกันเป็นจุดเดียวแล้วนะครับ ทีนี้ก็แท็บออกมา ในขั้นตอนต่อมาเราจะทำการ parent ตัวหัวลิงนี้นะครับ เข้ากับตัวแผ่นสามเหลี่ยมนี้นะครับ โดยผมจะวางหัวลิงนี้ไว้ประมาณตรงกลางนะครับ จากนั้นก็ rotate แนวแกน x ขึ้นเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ จากนั้นก็ทำการ box select ครับ เราเลือกตัวสามเหลี่ยมก่อนนะครับ แล้วก็ลากคลุม จากนั้นก็ทำการกด Ctrl P ครับ ใส่คีย์ลัดเพื่อให้มันอ่า parent กันได้นะครับ จากนั้นก็เลือกตรง Vertex Triangle นี่นะครับ เพื่อให้มัน parent ในแบบสามจุดนะครับ จากนั้นลองเลือกตัวแผ่นสามเหลี่ยมนี้แล้วก็กด G ดูครับว่ามัน parent ได้ไหม ก็โอเคนะครับ ลองเลือกหัวลิง ก็สามารถขยับไปได้มาไปมาได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ เราก็ได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ไปจัดการให้ตัวคิ้วมันเป็น Ocean นะครับ ไปที่แท็บ Modify เลือก Ocean นะครับ จากนั้นก็ปรับแต่งเล็กน้อยนะครับ ปรับไซส์ให้มันลงมานิดนึง จุดเจ็ดนะครับ ส่วนตรงค่าเว็บ อาจจะปรับสเกลมันนะครับ ให้มันสูงขึ้นนิดนึง ให้มันเป็นคลื่นสูงนิดนึงนะครับ จากนั้นตรง alignment นี่นะครับ ปรับประมาณจุดศูนย์แปดห้านะครับ ให้มัน direct ไปในแนวแกน x นะครับจากนั้นเราก็มาทำการใส่ keyframe ครับ จาก time เฟรมแรก กดตรงจุดนี้นะครับ เพื่อใส่ keyframe ไปที่เฟรมสุดท้าย จากนั้นก็ปรับจากหนึ่งเป็นสิบนะครับ แล้วก็คลิกถูกตรงจุดอีกครั้งนะครับ เพื่อเป็นการใส่ keyframe ให้มัน ทีนี้เราลองกด Space Bar ดูครับ ก็จะเห็นว่าน้ำ Ocean ของเราก็ทำงานตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ทีนี้มันตรงไทม์ไลน์นะครับ มันสองร้อยห้าสิบ มันค่อนข้างจะสั้นไปนะครับในการ simulate นะครับ ดังนั้นเราจะปรับไปที่ประมาณพันเฟรมนะครับพันเฟรม จากนั้นก็ทำการเลื่อนตรง keyframe นะครับจากสองร้อยห้าสิบอ่าไม่ต้องเลื่อนก็ได้ครับ งั้นก็เลือกทั้งหมดเลยก็ได้ ทีนี้ก็กด Space Bar ไว้ก่อน กด Shift E นะครับ แล้วก็เลือก Linear Extrapolation นี่นะครับ เพื่อให้มัน keyframe แบบเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ จนครบใน หนึ่งพัน เฟรมนะครับ เราลองกด Space Bar ดูนะครับ ก็จะเห็นว่า ได้ที่ตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ก็มาทำให้ตัววัตถุมันลอยอยู่บนน้ำนะครับ โดยการเลือกตรงแผ่นสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ไปยกขึ้นนิดนึง โอเค ไปที่แท็บฟิสิกส์นะครับ เลือกฟิสิกส์ที่เป็น softbody นะครับ อ่า ก็จะเห็นว่ามันค้างตึงอยู่ข้างบนนะครับ มันไม่ยอมลงมานั่นเองครับ งั้นเราจะต้องทำให้มันขยับลงมานะครับ โดยการไปที่ S นะครับ เมนู S อ่า ตรงไปที่ Go ไปที่ Go ครับ แล้วก็ไปที่ค่าตรง Strength นี่ครับ จากนั้นเราลองปรับค่า default มันนะครับ จากจุดเจ็ดนะครับ ให้ลงมา ลงเรื่อยๆ ประมาณจุดสองครับ ก็จะเห็นว่ามันหล่นลงไปข้างล่างนะครับ อ่า เราก็จะเอาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็คลิกเลือกตรง Ocean นะครับ แล้วก็เลือก Collision ลองอีกครั้งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวแผ่นสามเหลี่ยมของเรา มันก็ลอยตุ๊บป่องอยู่บนในผิวน้ำเรียบร้อยนะครับ แต่จะเห็นว่าพอเฟรมที่ สองร้อยห้าสิบ มันก็จะหยุดนะครับ เพราะว่าตัวฟิสิกส์ใน softbody นะครับ ใน Cat นะครับ มันถูกปรับไปไว้แค่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เราก็จะเลือกตัวแผ่นสามเหลี่ยม แล้วก็ไปที่ Cat ของ softbody นะครับ เห็นว่าเฟรมหนึ่งถึง สองร้อยห้าสิบ นะครับ ดังนั้นเราก็จะปรับให้เป็น หนึ่งพัน เฟรมนะครับ ให้เท่ากับ อ่า ไทม์ไลน์ของเรานั่นเองนะครับ กด Space Bar กด Enter นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันก็ simulate ไปได้เรื่อยๆนะครับ จนจะครบสอง เอ้ย หนึ่งพัน เฟรมนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ นี่เราลองมาปรับเล็กๆน้อยๆนะครับ ในค่า strength นี้นะครับ โดยตรงค่านี้ค่ามินนี้นะครับ ผมจะปรับไปตรงจุด จุดหนึ่งแล้วกันนะครับ ให้มัน แต่เราเห็นว่ามัน เยอะไปก็ปรับเป็น จุดศูนย์ สองแล้วกันครับ โอเค จะเอาประมาณนี้ จากนั้นผมจะ ปรับตัว สามเหลี่ยมนะครับ ให้มัน มีการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ของตัวทะเลนะครับ โดยปกติมันก็เคลื่อนบ้างนะครับ แต่ มันไปไม่ไกลนะครับ มันจะขยับเคลื่อนไปตามคลื่น ตัวคลื่นของโอเชียนไป ได้เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเราใส่ keyframe ของตัว แผ่นสามเหลี่ยมนะครับ จากเฟรม เรามาดูว่าตรงนี้ ตอนนี้มันตกลงมาตรง แผ่น แผ่นผิวน้ำนะครับ อย่างนั้นเราก็ใส่ keyframe เป็นเฟรมแรก insert keyframe เลือก location นะครับ จากนั้นก็ ไปเฟรมสุดท้ายนะครับ เราจะให้ขยับมันไปในแนวแกน x นะครับ เพื่อให้มัน direct ไปตาม แนวแกนของคลื่นน้ำนะครับ ลองย้ายจาก พี เอ็กซ์ เห็นได้ว่ามันขยับไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวฟิสิกส์ของเรา เราเปิดอยู่นะครับ ดังนั้นเราต้องปิด ตัวฟิสิกส์ของ softbody ก่อน ปิดไว้ก่อน จากนั้นก็ กด จี เอ็กซ์ เลื่อนมา ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ คลิกขวา insert keyframe แล้วก็ location นะครับ ใส่ keyframe ทีนี้เราก็มาเปิดฟิสิกส์ของเรา ครั้งนะครับ ลองกด space bar ดูครับ ตัวหัวลิงของเราก็จะมันก็ค่อยๆเคลื่อนไปในแนวแกน x ไปเรื่อยๆนะครับ ตาม ลักษณะของคลื่นด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ความสมุนเสมือนจริงนะครับ เหมือนวัตถุมันลอยอยู่ในน้ำแล้วก็มีการ คลื่นซัดไปเรื่อยๆ ตาม ทิศทางของคลื่นนะครับ เป็นไงครับในการทำฟิสิกส์ สนุกๆนะครับด้วย softbody แล้วก็ได้ความเสมือนจริงของตัว Object ด้วยนะครับ กับ ฟิสิกส์ที่ชื่อว่า softbody นะครับ ในการทำให้วัตถุมันลอยอยู่บนผิวน้ำง่ายๆนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับเอง ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากลองเอาไปทำลองเล่นดูครับ ก็ ลองเอาไปทำลองปรับ เล่นๆดูได้ นะครับ ตามที่เราจินตนาการไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ หรือว่ากดติดตามช่องของเราได้นะครับ Blender Easy นะครับ สำหรับคลิปหน้าก็ พบกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ